เอาชิ้นต่อไปเป็นของน้องนัทศักดาทรอ่ะน้องนัทมาหน่อยแล้ว
เจ้าตัวมาด้วยเจ้าตัวมาด้วย
สวัสดีครับ มาด้วยแล้วก่อนพี่
อันนี้อันนี้เป็นของน้องนัทจริงๆ
ก่อนอื่น ใครจัดคิวให้นัทมาอยู่หลังพี่ตูนบอดี้สแลม
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เขาเอากีตาร์ที่เขากอดรูปทูบไซมาขนาดนั้น
ไม่แน่ แฟนคลับน้องนัทอาจจะมีพลังมากกว่า
ถูกต้อง แต่
เออ
แต่อันนี้แฟนคลับน้องนัทต้องขอเล่าให้ฟังหน่อยว่าเสื้อตัวนี้มีประวัติยังไงฮะเออ
อ่ะเสื้อตัวนี้ครับเป็นเสื้อที่นัทใส่อ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็น
ตายแล้วนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้นัดอยู่บนเวทีเดี๋ยวประมูลก่อนประมูลก่อน
ใครมาใครมาใครมา
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออเอาเอามาพี่ตัวนี้
อ่ะ ตัวนี้ครับเป็นเสื้อที่ใส่อ่าร้องเพลงนาทีเงียบงัน
ครับ
ในวันที่เพลงนี้ได้เข้าชิงแบงค์อวอร์ด
ครับ
อ๋อ
อ่าครับผม
มีลายเซ็นของนัทด้วยนะฮะ
นี่
เออถือไว้ด้วยฮะถือไว้ด้วย
มีคนที่หยอดตู้ไว้เท่าไหร่นุ้ย
ราคาเปิดไปที่นะฮะสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย
โอ้ไม่ใช่
โอ้โห
ใช่เหรอ
เฮ้ยใช่คุณ
จริงจริงจริง
ใช่ดิ
คุณ
นี่สองหมื่น
สองหมื่น
เฮ้ย
สองหมื่นหนึ่งพัน
อะไรแพงไปเปล่า
หนึ่งร้อย
เอ๊ะเอ๊ะหรือสองแสนวะ
อ่า
สองหมื่นหนึ่งพัน
ย้ำย้ำราคาอีกครั้งนะตอนนี้ราคาเปิดไปที่ สองหมื่นหนึ่งพัน
นี่คือใครมาเปิด
พัน
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะ
ไว้
ไหนคนไหนครับคนไหนยกมือหน่อยครับสอง
ครับ
คุณวินคุณวินอยู่ไหน
หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทอยู่ไหนฮะ
ใครมาเปิดไว้อ๋อ
คุณวินอยู่ไหน คุณวิน
โอเคอยู่นู่น
อยู่ไหน
ไหนฮะอ๋อนี่คุณพี่อยู่นี่เองโอ้
ทำไมสร้างมาตรฐานไว้ซะสูงขนาดนี้ล่ะครับ
ใครจะกล้าประมูล
สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับ
อ่า
แฟนคลับนัทฮะ
ตอนนี้ต้องต้องบอกนิดนึงว่าเงินเงินเราเนี่ยเงินเราเนี่ยจะเอาไปทำบุญช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะ
ตบเลยครับปิดโหวต ใช่ครับใช่ ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
แล้วถ้าทำบุญกับนัทศักดาทรชาติหน้าก็เจอกันอีกเออ
อ่า เขาบอกเลิกเลยเลิกเลยไม่ทำแล้ว
ไม่ไม่เขาต้องมีเขาต้องมีกว่านี้เอาอย่างนี้ดีกว่าเสื้อยืดตัวนี้นี่เออไม่ใช่เสื้อยืดไม่ใช่ฮะสูทตัวนี้เนี่ยใส่กี่ครั้งเอาอย่างนี้ดีกว่า
สุดสุดสุด โอ้ก็คือเราใส่แบบว่าพิเศษมากครั้งเดียวเลยครับ
โอเค
ครั้งเดียวเลยนะฮะ
ครั้งเดียวเลยแต่ว่า
นั่นเพื่อไม่เสียเวลาน้องนัท
แต่ตอนใส่เนี่ยไม่ได้ใส่อะไรข้างในนะ
อ๋อโอ้
เออใส่แค่นี้เลย
แนบเนื้อ
ยิ่งราคาตกเข้าไปตกตกตก
แนบเนื้อ อ่ะตอนนี้
ตอนนี้ราคามาสองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นอ่ะตอนนั้นครับสองห้าสองห้าแล้วสองห้าแล้ว
อันนั้นเท่าไหร่ฮะ
สองหมื่นห้านะครับ
สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันครับ
เราต้องใส่ให้ดูไหมใส่ให้ดู
สองหมื่นห้าพันครั้งที่หนึ่ง
ตอนนี้สองหมื่นห้าพันครั้งที่หนึ่งแล้วนะฮะ
มีไหมครับมีไหมฮะ
ทางที่หยอดไว้คุณนิวว่าไงสองหมื่นห้าว่าไง
เอายังไงพี่แล้ว
สองหมื่นห้าพันครั้งที่
สองหมื่นห้าครั้งที่หนึ่ง
ครับผม
เอาใส่ด้วยใส่โชว์เลยฮะใส่โชว์แล้ว
ต่อไป สองหมื่นเท่าไหร่ฮะ
สองหมื่นห้าพันครับตรงนั้น
ฮะ
สามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นแล้ว
สามหมื่นแล้วเหรอ
โอ้
เอาแล้วครับ
สามหมื่นแล้ว
ใครบอกว่าแฟนคลับของนัทศักดาทรเนี่ยสู้พี่ตูนไม่ได้
เอ
ตอนนี้สามหมื่นแล้ว
อ
สู้ได้
นะ
ตรงนี้สามหมื่นไปแล้ว
สามหมื่นแล้วนะร่วมประมูลกับนัทศักดาธรนะครับ
มีไหมครับมีไหมครับ สามหมื่นนะ
สามหมื่นสามหมื่น
อ่าตอนนี้สามหมื่นอยู่สามหมื่นอยู่
สามหมื่น มีไหมครับ
นี่ใส่โชว์เลยนะคุณคุณพี่ดูดูนะใส่แล้วหล่อมากนะครับนี
ถูกต้องครับผมเดี๋ยวเราจะถอดกันสดๆตรงนี้เพราะว่าเป็นของน้องนัทจริงๆ
่ ครับ
สามหมื่นครั้งที่หนึ่งไปแล้วสามหมื่นครั้งที่สอง
ครับ ขึ้นเร็วๆครับมันร้อนครับ
มีไหมมีไหมมีไหม ตอนนี้สามหมื่นนะสามหมื่นอยู่ ฮะ
สามหมื่นหนึ่งพัน
สามหมื่นหนึ่งเหรอ
สามหมื่นหนึ่งพัน
สามหมื่นหนึ่งพัน
อ้าวสามหมื่นหนึ่งแล้วครับตอนนี้
คุณครับคุณครับ
สามหมื่นหนึ่งครับสามหมื่นหนึ่งฝั่งนี้ว่าไงฮะ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับสามหมื่นหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
ผมนับเลยสามหมื่นหนึ่งพันครั้งที่สอง
แฟนคลับโตโน่อยู่ไหนครับโตโน่ไม่ฝากซื้อ
อ่ะเร็วใครให้มากกว่าไหมฮะเร็ว
ครั้งสุดท้ายสามหมื่นหนึ่งครั้งที่สามเรียบร้อยครับ
เร็ว
เรียบร้อยครับเชิญบน
เรียบร้อย
เชิญเลยครับคุณพี่เชิญเลย
เวทีเลยครับ
ครับครับ
ครับ
โกยทองให้นางหน่อยเร็ว
อย่างรวดเร็ว
ผมจะบอกว่าเดี๋ยวให้ถอดจากตัวน้องนัทศักดาธรเองเลยนะครับ
มาเลยคุณพี่เชิญครับ
ให้เขาแกะเองเลยเหรอโอ้โห
ให้เขาแกะเองเลย
อยู่ไหนฮะ
เชิญเลยครับคุณพี่เชิญเลยครับเอาหลีกทางให้คุณพี่นิดนึงนะครับ
เชิญครับเชิญฮะ
เอาละครับน้องนัทครับตอนนี้ก็พูดถึงคุณพี่ที่ประมูลหน่อยครับ
เจอเจอกันมาหลายงานแล้วครับ
สามหมื่น ครับผม
ทำบุญด้วยกันอย่างนี้เดี๋ยวชาติหน้าคงเจอกันอีกแต่ไม่รู้ว่าพี่เขาอยากเจอเปล่าเขาอาจจะแบบว่า
อยากเจอสิครับ
ชาตินี้ตามแกจนเหนื่อยแล้วพอแล้วอะไรอย่างนี้
โอ้โห ครับผมเอาละฮะก็ต้องขอบคุณในน้ำใจนะครับ
ขอบคุณมากๆครับดีใจที่ได้ร่วมทำบุญด้วยกันครับ
อายังไงฝากถึงคนที่ให้กำลังใจกันหน่อยสำหรับคนที่ประสบภัยอุทกภัย
อามาแล้วครับ
คือต้องอยากให้ทุกคนเข้มแข็งนะครับเพราะว่าอย่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกเพราะว่าการตื่น
อยู่ครับครับผม ครับ
อ่าเชิญครับ
ตระหนกหรือการแบบว่าตกใจเกินไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วยทำให้รีดีขึ้น
เชิญเชิญ
ครับ
เราต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาครับ
เชิญเลยครับคุณพี่อ่ารับไปเลย
เยี่ยมมากนะครับเอาแล้วครับตอนนี้
ตบมือ
อ่าทั้งคู่เลย
มาแล
ตบมือ้
ครับเชิญ
ว
ต้อนรับหน่อยฮะ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครั้บ
มาแล วเชิญครับ
น่ารักมากนะครับ
ถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปคู่หน่อยถ่ายรูปคู่หน่อยเร็วบันบอลเร็ว
เดี๋ยวก่อนเพื่อเพื่อเป็นการรับมอบเนี่ยต้องกอดน้องนัทเลยนะครับจะได้รู้ว่าเออจะได้รู้ว่ารับมอบเออ
เออ มอบไปแล้วมอบไปแล้วนะครับ
โอเค
ครับผม
ครับ
ขอขอบพระคุณในน้ำใจ
ขอบคุณมากๆเลย
รูปได้นะฮะรูปได้อ่ะขอเอารูปรวมเลย
มากๆนะครับ อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่าเดี๋ยวนะพี่จะว่า
ครับ อ่า
อ่า
เขามีเคล็ดอย่างนี้นี่เอง
นะถ่ายรูปครับถ่ายรูปมา
ครับผม
อ่ะ
สามหมื่นนะครับผม
คุณเจ้าจอนขอเก็บตังค์เลยเหรอฮะหรือไงฮะ
เปล่าครับผมบอกราคาครับผมตรงนี้ยิ้มครับชนะพวกแกอดนะครับ
ใช
ขอบคุณมา
่
โอเคขอบคุณมาก
กครับขอบคุณนะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะฮะ
ขอบคุณน้องนัทด้วยนะครับได้โอเคไปเตรียม
เดี๋ยวไปเจอกันที่เวทีนู้นอีกนะครับ
ครับ
ตัว
ครับ
เท่าไหร่
สามหมื่นบาทครับ
ใครใครใครอ่ะใครได้ไป
พี่ว่าอยู่ โอ้ยอยู่ฝั่งนี้นะครับดีใจที่ได้ฝั่งนะ
โตโน่อยู่บนรถทัวร์
เอาละโตโน่ไปสี่หมื่นแล้วเขาใช้ก่อนทั้งบนรถทัวร์และเครื่องบิน
ใช่
ไอ้นี่ครับเดินทางกลับวันนี้ครับสี่หมื่นสอง ไอ้วันบอกพี่ชายโกหกเข้ามากรุงเทพสอง เข้า แล้วสี่ ห้าหมื่นเลยห้าหมื่น คนที่ใส่ราคาเป็นคนแรกให้ห้าหมื่นเลยนะ ถามหน่อยว่าป้ายไฟที่ยกโตโต้เนี่ยเคยไหมเคยไหม
ครับ ขอบคุณครับ